ก็กราบสวัสดีครับทุกท่านทุกท่านวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้ว xeer chanel วันนี้ผมจะมาจัด tier list Titan Speakerman ทุกร่างครับ ที่เก็บตัวละคร อันนี้เป็นที่เก็บตัวละครนะครับทุกคน อันนี้มันเป็นแค่ที่เก็บตัวละคร <coughs> อัปเกรดอยู่ tier A แล้วกันนะ <coughs> ตามความชอบนะครับ ฮัสปีกแมนอันนี้ งั้น B แล้วกันชอบแบบต้นฉบับมากกว่า Hyper พอดูร่างนี้ครั้งแรก รู้สึกชอบมากไปเลย S ก็แค่ที่เก็บตัวละคร ก็แค่ ชื่อไททัน ก็แค่ชื่อ ก็แค่ตัวละครชื่อ ที่ไม่สวย แค่ตัวที่ไม่สวย แต่อันนี้ก็คือผมอะไรได้ทุกคน นี่คือสี่ลูกแล้วครับ อันนี้ผมให้ C แล้วกันนะ อย่างนั้นก็ได้อยู่ อ้าวชอบต้นฉบับโคตรเลย S ต่อมา Inflate โอ้ my god เอาไปเลย พอเห็นร่างนี้ครั้งแรกเอาไปเลย B แล้วกัน Titan Speakerman ร่างแรก ไม่ชอบละ ก็แค่ภาพที่ไม่สวย ว้าว อันนี้ Titan Speakerman Inflate เลยกันเหรอ ชอบมากกว่า อันนี้ได้อะไร อันนี้ก็ถือว่าดีอยู่ เอาไปอันนี้แล้วกันสิ โอ้ อันนี้น่ารักดีว่ะ สนใจที่จะได้ให้ A ไม่ได้เลย What อันนี้คือ Titan Speakerman ใช่ไหม งั้นเป็นละกัน C Oh my god อันนี้ผมก็ยังวาดได้นะแหละ เอาไปเลย B อันนี้ก็คือ โอ้ Titan Speakerman จากการล่อนลง เอาไปเลย A โอ้ Titan Speakerman ตอนที่เสียบหัว อันนี้ชอบมากๆเลย ชอบมากๆเลย เอาไปเลย S ภาพนี้ก็ชอบ เอาไปเลย S นี่ว้าว เอาไปเลย อยู่กับอินเฟกไปเลย โอ้ภาพนี้ก็ดีใจเหมือนกัน ภาพนี้เอาจริงก็ชอบเลยอะ เก็บไว้ <laughs> S ว้าว อันนี้เหรอ อินเจอร์ ผมให้ S แล้วกัน ก็สำหรับวันนี้ขอจบในเพียงเท่านี้ลาก่อนครับ อย่าลืมไปกดติดตามช่อง ก็จะมี
ช่องก็จะมีหายากไป
โอเคครับทุกคน สวัสดีลาก่อนครับ